สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีผมช่างใหญ่นะวันนี้ นำคณะลูกศิษย์จิตอาสามาตัดผมฟรีเพื่อประชาชนที่วัดหนองใหญ่ตรงข้ามตลาดสดวงศกรเขตสายไหมกทมนะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากนะครับช่างเตือนศรีสะเกษนะจะมาตัด ทรง รองทรงสูง
รองทรงสูง
ไถขาวนนคืนนะนะครับกำหนดความขาวเลยครับ นิ้วหนึ่ง
ข้างๆหนึ่งนิ้วข้างหลังกี่นิ้วคะอาจารย์
สอง ลุยเลย อีกลากลงเลยก็ได้ มาดูครับ นะครับ เอาที่เราซ้อมมาเมื่อวานเนี่ยลุยเลย นะครับ สองนิ้ววาดจากตีนผมขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปอีก นั่นแหละ เอาพอยืนตรงนี้แหละ ทีนี้เราตะแคงเลย เราจะใช้มุมปัตตาเลี่ยนตะแคงวิ่งตามมุมด้านขวานะ วิ่งตามตีนผมที่ที่เรากรีดไว้เนี่ยใช่ไหมตามเส้นน่ะขึ้นยิงไปเลย
ค่ะ
ตาตาเราอยู่อยู่นี่ตาเราต้องอยู่นี่
ค่ะ
วิ่งมาเลย มามาตาลูกตามา วิ่งตามเลย โอเคไหม เอา
อืม
ทำใหม่ดิ ทำเอง มันให้มันกินครึ่งเดียว
อืม
ให้มันกินครึ่งเดียว เอาไถทิ้งเลยข้างล่าง
ไม่ตีหน้าตีไม่อยากตีหน้า
เอาพอมาเอา อ่ะ จิกเลย จิกมาเลย นั่นแหละ จิกมา ตะแคงเลย วิ่งตามเส้นไปเลย วิ่งตามเส้นไป พอไปทิ้ง เขาไม่เอามีแปรงมา
เออแปรงหนูอยู่นี่อยู่ในกระเป๋าเนี่ย
ปัดไปด้วยดิถ่ายไปด้วย เอาแปรงมาก่อนอยู่ไหน ล้วงออกมาปัดเสร็จผมบอก หาย ถ่ายให้หมดอย่าให้เหลือ เส้นหนึ่งอย่าให้เหลือ
บ่มี
อ่ะพอชะโงกดูซ้ายขวาเท่ากันไหม ดูซ้ายขวาสูงเท่ากันไหม วัดดูความสูง
อืม
เท่าไม่เท่า
ไม่ความไม่ต่ำความต่ำสูง
ตัดสินใจเลย เอาพอ เอาหวีสไลด์ขึ้นเลย จับหวีให้ถูก หนึ่งแนบสองยกสามรอยเลยไถเร็วเลยชัวร์เลย นะ นั่นแหละ พลิกหวีลงมา ไม่เห็นพลิกเลย ไม่ต้องงอนิ้วนิ้วนิ้วชี้ซ้ายไม่วางธรรมชาติ ไม่ต้องงอนั่นแหละตัดเลย นั่นแหละ หนึ่งแนบหนึ่งแนบเอาใหม่ หนึ่งแนบ สองยก สามรอยนั่นแหละไป ไปทีละแถวนั่นแหละ ทำไป นั่นแหละไป ไกด์ไลน์อยู่นี่เห็นไกด์ไลน์ไหมเนี่ยตัด
อืม
นั่นแหละ นั่นแหละ แนบก่อนหนึ่งต้องแนบหน่อยนะสันหวีชิดตีนผมเลยไถ นั่นแหละ นั่นแหละ ดี เธอยังไม่หายสั่นอีกเหรอ
เริ่มสิหิวข้าว
เหรอสั่นหิวข้าวเหรอ เอาสไลด์หวีมาทีนี้ตั้งหวีมาเลยเดินเดินมา มีหวีแต่งไหม หามานะ ต้องอาศัยหวีแต่งช่วยนั่นแหละ นั่นแหละ มันไล่มาเลยเออ นั่นแหละ พลิกหวีกลับมาหน่อย นั่นแหละ เอาไล่ใหม่มันยังไม่เนียน ดี นั่นแหละ พลิกหวีลงมาแล้วขูดขูดเสร็จหมดด้วยเออไปต่อเลยไล่มาเลย นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละเดินมา ดีตรงไหนไม่สวยก็แต่งตรงนี้มันหนาไปหน่อยใช่ไหม ตักแล้วง้างวีหน่อย ไปตัดสินใจไป ไล่กลับไปจนกว่ามันจะเนียนอ่ะ นั่นแหละ ตัวไหนมันไม่สวยก็แต่งเก็บอะไรอย่างให้สวย ปรับเป็นฟันศูนย์นะ
ค่ะ
นั่นแหละดูเลย มันหมดสุดแล้วก็ไป เออดี นะ สวยไหม อ่ะไปรอบหัวเลย นั่นแหละไป อย่าลืมง้างบีนิดนึง ง้างปลายบีหน่อยนั่นแหละ นอนหวีสไลด์ขึ้นใหม่ดิตรงลบขอบหน่อยเห็นไหมตรงเนี้ยที่มันขอบอยู่ นอนหวีสไลด์ขึ้นเลยหนึ่งสองสามขึ้นไป บิดหวีออกนั่นแหละ เก็บเก็บย้ำช่วยหน่อย เพราะมันมีการเปลี่ยนหวีเมื่อกี้ นั่นแหละ เธอแอบดูจากนู้นมาเลยแอบดูมามันเหลี่ยมมีเหลี่ยมไหม นะเห็นดีนิดนึงก็เก็บเลย มิลสองมิลมิลสองมิลไม่เยอะนั่นแหละดี นั่นแหละ สวยไหม นั่นแหละ ดี สวยไหม ทีนี้เราเก็บขอบไปเลยถอยหัวปรับมาเท่าไหร่
สุด
ครึ่งหนึ่ง
สองครึ่งหนึ่ง
ครึ่งเดียวตวัดเลย
เดียว
ลบเส้นออกวางตรงนี้จะไปวางศรีสะเกษไกลไปเนี่ยวางอยู่สายไหมเนี่ย ใต้เส้น จะเชือดฟันขึ้นใช่ไหม
อืม
เส้นหายยัง
อืม
หายยัง
ค่ะ
ไปรอบหัวเลย นั่นแหละ ตวัดไปเชื่อมกับปลายหวีถูกไหม ศูนย์จุดห้า เนี่ย
ค่ะ
นั่นแหละอย่าสูงนะ
อืม
นั่นแหละ ไปเรื่อย ตะแคงเข้าไปหน่อยนึง ใช่ไหมตะแคงใช้มุม มุมอะไรมุมขวาตรงนี้ดำใช่ไหมก็ใช้มุมซ้าย เกียร์เกียร์ใช่ไหม เส้นหายยัง
หาแล้วค่ะ
ไปต่อเลย
ต่อมาด้านนี้
จ้า ตัดสินใจเลย จะทำไงต่อ เอาหวีแต่งเลยถ้าถ้าถ้าเธอใจหวีแต่งฝั่งนี้ก็ต้องใช้หวีแต่งฝั่งนู้นไปเลย
ก้มนิดนึงค่ะ
ไปเลย นั่นแหละ บิดอย่าลืมบิดปลายหวีออก บิดแล้วง้าง มา ตักแล้วง้างออก ตักแล้วง้างออก นั่นแหละ ง้าง นั่นแหละ ก็เดินตรงนี้มันดำใช่ไหมตรงนี้ก็เดินตั้งมาหวีมาเลยตรงนี้ดำๆในหลุมเนี่ย โค้งหน่อยใช่ไหมเพื่อจะเอาเฉพาะจุดนะ นั่นแหละ เอาไป นั่นแหละ สไลด์ได้แค่ไหนแค่นั้นเดี๋ยวลองพันมาช่วยใช่ไหม แต่เราเอาหวีให้มันแน่นๆก่อน แน่นๆเนียบๆก่อน นั่นแหละไปเลยไปเลยถอยหลังไปเลย นั่นแหละ ตอนนี้เรากำลังเดินถอยหลังใช่ไหมเดินหวีถอยหลัง ดี ทำไป นี่ไปเรื่อย เดินหน้าถอยหลังก็ได้ให้มันนวลอ่ะ ไป นั่นแหละไป นั่นแหละเยี่ยม หนึ่งแนบเลย สองยกสามรอยพี่วีลงนั่นแหละ นั่นแหละ นะ นั่นแหละ เออ แต่งวดหน้างวดหน้า งวดหน้าให้ต่ำกว่านี้นะความขาว อันนี้มันไม่ใช่หนึ่งนิ้วมันนี่มันสองนิ้ว ไล่ใหม่ไล่ใหม่ตั้งหวีมาเลย เพราะถ้าเราไปกำหนดสูงอ่ะกว่าจะไล่นวลได้มันล่อไปถึงเกือบถึงจุดเถิกไงมันสูงด้วย
อืม
ใช่ไหม บทเรียน เดินมาเลย ฟันศูนย์นะ นั่นแหละไล่มา ไถ ตัดแล้วโยกหวีนิดนึงใช่ไหม
อืม
เพราะเราจะเราจะขยี้เฉพาะเส้นให้มันจางไง นั่นแหละ ดี นั่นแหละมาเลย เราค่อยไล่มา ปลายหวีนี่ปลายหวีนี่ ซี่หวีประมาณต่ำกว่าเส้นประมาณสักสองสามซี่นั่นแหละ เพราะเราจะขยี้เส้นให้มันจางให้มันนวลไง นั่นแหละ ดี เยี่ยม มา ลุยเลย นั่นแหละ เอาแล้วนอนหวีสไลด์ขึ้นไปเลยตรงนั้นดำๆอยู่นั่นแหละ กลางกลางหวี เป้าหมายเราอยู่ตรงนี้มันดำตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย เออนั่นแหละหนึ่งแนบสองยกสามรอยไปเลย นั่นแหละเอาเอาเอกมันยาวอยู่สไลด์อีก นั่นแหละเอาน้อยไปเอาออกสองมิลอ่ะสองมิลสองมิล ยังน้อยอยู่ เออนั่นแหละเยี่ยม สไลด์เลยจ้ะสไลด์เลยจ้ะ ยาวๆถ่ายยาวๆ ถ่ายยาวปื้ดไปเลย เออ ไม่ใช่เอาจะเอามุมซ้ายหรือขวาเลือกเอาสักมุม อ้าวพอทีนี้ลบเส้นยังไงตอบ
ปรับหูก้านหูปรับลงสอง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ศูนย์จุดสองห้าลบเส้นเลย
หนึ่งจุดสองห้าลดเส้น
ลบเลยค่ะลบเลย เชิดเชิดไปที่มันเพื่อมันรับกับอะไร เพื่อมันรับกับปลายหวีใช่ไหม
ค่ะ
ปลายหวีมันก็คือ ศูนย์จุดห้า นั่นแหละ
จุดสองห้า
ใช่ไหม เราใช้รองฟันน้อยที่สุดหรือไม่ใช้เลยยิ่งดี มันจะได้ไปตลอดชีวิตไง ไอ้รองฟันมันชะโงกดูเขาตัดก็ได้ รู้เรื่อง ไล่มาเชิดๆมา ไล่มา เกลี่ยๆให้มันจางๆหน่อยมันดำอย่างนี้ โอเคไหม มุมด้านซ้าย หรือมุมด้านขวา จางขึ้นไหม
ค่ะ
ฝั่งทีนี้ถอยปรับสุดดิ เบาๆนะถอยปรับสุดเบาๆ เบาๆเพราะเครื่องของเธอมันมีปัญหาเรื่องดึงหัวคนใช่ไหม เชิดฟันใช่ไหม นะเบาๆไป ค่อยๆทำเออนะ ตัวไหนที่มันยังไม่เนียนก็ไล่มาไล่มาเรื่อยใช่ไหม มาไล่มาไล่มาเรื่อย เชิดเชิดฟันขึ้นใช่ไหมอย่าสูงนะนิดเดียว นั่นแหละ ดีมันอยู่หลุมใช่ไหมตะแคงเข้า นั่นแหละเก่งมาก นั่นแหละ
ค่ะ
ใช้มุมด้านซ้ายใช่ไหม
ค่ะ
ไปแต่งขึ้นไปเลย เอามาเรื่อยๆตัวไหนไม่สวยก็แต่งมาตัวไหนสวยแล้วก็ข้ามมาตัวนี้มันสวยแล้วข้ามมา ค่อยๆไล่มา
ตรงนี้ออกนิดนึงเนาะจะเป็นหลุม
จ้าตัดสินใจเลยจ้าตัดสินใจเลย จ้า นั่นแหละ
อุ้ย เจ็บไหมคะหรือว่า
เจ็บไหมนิดนึงใช่ไหม
ตกใจ
อืม อ้าวพอแล้วปรับฟันศูนย์คุยกับลูกค้าเลยออกเท่าไหร่ข้างบนคุยเลย
ออกเท่าไหร่คะข้างบน
ปลุกลูกค้าเดี๋ยวเขาหลับอยู่แหละ
อ๋อเอาออก
เอาเอาเอาซอยออกนิดนึงไหม
เอาหวีลองหน่อยพอ เอาซอยๆออกหน่อยๆพอ
เซนเดียว
ครับ
ข้างหน้าตัดเซนหนึ่งวางกรรไกรวางปัตตาเลี่ยน
อืม
ใช้หวีซอยเลย
เมื่อกี้โดนหัวไฟนะ
เออโดนหัวไฟข้างหลังเหรอคะ
ต้นไหน
อืม มีไฟอยู่ตรงนี้หวีโดนจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม อ๋อโทษทีครับแต่ไม่เลือดหรอกพี่มันเจ็บไปเฉยเอ้า
อืม
ทาแป้งปัดเสร็จผมมาก่อนก่อนจะฉีดน้ำ
อืม
นะ
แป้งกับโบมี่
โอ้หาปัดเสร็จผมออก
อืม
แล้วเธอเตรียมอะไรมามั่งวันนี้
นี่ดิ
เตรียมมาปัตตาเลี่ยนกับกรรไกร
แค่นี้แหละ อืม
เดี๋ยวดูตัวอย่างช่างวันนะว่าช่างวันเขา
เขาพร้อมมากเลย
เขาเอาอะไรมามั่งไปดูตัวอย่างเขานะ
อืม
มะเขือดี อ๋อวีมโดนหัวไฟแค่บอก
อืมนั่นแหละว่าสะดุ้งทีงเลยเมื่อกี้
อืม
ให้ระวังเอา ตัดสินใจเลยค่ะวีฉีดน้ำสักหน่อยไหม อืม
นิ้วหนึ่งเหรอคะอาจารย์ออกนิ้วหนึ่งใช่ไหม
โอ้ยเซนเดียวพอ
เซนเดียวอ๋อนึกว่าออก
ไม่เธอไม่ได้ยินเขาเหรอเขาบอกว่าอ๋อนิดหน่อยเธอก็คุยกับเขาว่านิดสักเซนหนึ่งได้ไหมคุณพี่
เซนหนึ่งเซนเดียวมันน้อยมากเลยนะเซนหนึ่งเนี่ยเนี่ย
อืม แค่นั้นแหละ
อ่า
เขาเขาสั่งเท่านี้จะไปอยากจะตัดอะไรเยอะแยะ
ข้างหน้าไม่ต้องออกเยอะ
เห็นไหม
อ่านิดเดียวนิด
ประมาณนั้นแหละ
ถ้าเธอไปออกเซนไอ้นิ้วหนึ่งมันมีจะมีปัญหาไหม
เดียว มีปัญหาเลยค่ะมีปัญหา
อืมเขาไม่อยากสั้นเนี่ย เธอต้องเข้าใจคนผมน้อยใช่ไหม
อืม
ว่ายังไงจะตัดยังไงให้เขาหล่อขึ้นแต่ว่าไม่เอาสั้นเนี่ย นั่นแหละ นะ อืม สวัสดีครับสวัสดีครับเอารอแล้วรอแล้วได้ช่างฝีมือดีนะวันนี้ มาไกลมาไกลรวยๆเสาร์ที่แล้วก็มาแต่ไม่ได้ตัดไม่มีใครว่าง วันนี้ก็ได้ตัดแล้ว
ออกมา เออเสาร์ที่แล้วไม่มีใครว่างไง
ยุ่งครับช่างยุ่ง
<laughs> ช่างยุ่ง
ครับลูกค้าเต็มร้านเลย
อืม
ลงมาเออตัดเดี๋ยวนิดเดียวค่อยคัตติ้งไปเลยใช่ไหม น้อยไป เธอเห็นกรอบทรงไหมนะอยู่นั่นน่ะนั่นแหละ
ก็บอกว่านิดเดียวตัวอย่างของเรา
นิดเกินนั่นแหละ หวีลงมาเลยนั่นแหละตัด
ล้างมือออกเสียมันบ่มันก็บ่ได้หาย
จ้า
อืม
นั่นแหละ
เอาเนาะ ตัดให้มันตรงกรอบทรง
ตัดเลยจ้าตัดเลยจ้าจ้าจ้า มันต้องซ้อมมาไม่ซ้อมมันตัดลำบาก
อืม
อ่ะ ไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย หมุนตามรูปศีรษะหมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนไปเลย หมุนไป ตัดไป เยี่ยมไปเรื่อยอย่าลืมนะสำคัญมากนะ ตัดหาไกลข้างหน้าแล้วหมุนใช่ไหม หมุนก่อน ส่วนมากข้างหลังมันจะไม่ค่อยเหลือหรอกด้านข้างด้านหลังส่วนมากจะปัตเตอร์เลียนเอาไปกินหมดเพราะว่า เรา หนึ่งแนบสองยกสามร้อยใช่ไหมปาดขอบปาดเหลี่ยมหมดแล้ว แต่ว่าถ้าเขายาวก็ต้องเก็บไว้ก่อนใช่ไหมเราค่อยคุยกับเขา
ใช่ไหมอาจารย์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 
ตาตัดจ้าตัดเลยจ้า หรือโน้มมันข้างโน้มมา โน้มมา โน้มมาลูดตึงดึงมาอีก ลูดลูดมาอีกนิดเดียว เห็นไกลลายไหมไกลลายอยู่นี่ เชื่อมกันนิดเดียว
อืม
นิดเดียว นั่นแหละเล็มเล็มบอกนิดเดียว
อืม
หวีลงมาดูดิ ติดตัวนี้บางนิดนึง ยกดิบเลย ไม่ไม่คีบครอบมือลงมานั่นแหละ สับให้บางหน่อย เอาพอถามลูกค้าเปข้างไหน
ปัดด้านไหนคะซ้ายขวา
ปลุกเลยเขาไม่รู้เรื่องปลุก
ปัดด้านไหนคะซ้ายขวา
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
เอาโอเคยกซอยเลย
เอาอย่างนี้ก็ได้
เธอยกซอยเลย ยกไปยืนยืนฝั่งนู้นน่ะ ยืนให้ถูกตำแหน่ง มันจะได้ตัดจากหน้ามาหลังถูกไหมยืนฝั่งนู้นน่ะ มันจะง่ายยกกันเลย ฮอตชูสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตัดตรงๆเลย ตัดเลย นี่แหละยก ตรงนี้ทำด้วยศาสตร์นั่นแหละ โค้งโค้งนิ้ว เออ นั่นแหละ ยกขึ้นเล็มไปปลายนิดเดียว นั่นแหละ ซอยไล่ไปเลยเอา
ซ้ายขวาไหมหรือว่า
ตัดสินใจเลยจ้ะ เอาที่เธอเข้าใจอ่ะ ก็ให้นึกถึงทรงเสือใช่ไหมอ่ะ อืมเอาที่คุณรู้สอนมานั่นแหละอาจารย์รู้สอนตัดเลย มันไม่จำเป็นต้องทำตามที่ผมบอกเสมอไปนะ ตอนทำงานนะ เรานึกถึงอาจารย์คนไหนสอนเธอก็ตัดตามที่เขาสอนนั่นแหละง่ายที่สุด วันนี้ผมสอนอยู่กับให้เธอเธอก็ ทำตามที่ผมบอก พอตัดฟรีสไตล์เห็นไหมเห็นช่างตุ้มไหมเขาก็ตัดฟรีสไตล์เขาก็ได้ร้อยคะแนนเต็มหมด ทุกหัวเลย อืม เนี่ย เห็นไหมทุกคนเขามั่นใจเขาก็ตัดเขาเขาปล่อยเหมือนร้านเนี่ยหนึ่งมีทั้งหมดสี่ห้าร้านนะวันนี้มาตัด นะ ตัดตรงๆไปเลย นั่นแหละ นั่นแหละ ก็ลักษณะตัดหน่อยๆแต่งรูปแต่งทรงเฉยๆอย่าไปอยากตัดเยอะ ผมลูกค้าบางอย่างเงี้ยแต่เอารูปเอาทรง ตัดให้หล่อที่สุดอะ นั่นแหละ วันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับนายแบบนะครับแล้วก็ช่างเตือนศรีสะเกษนะ
ตัดผมอยู่แป๊บนึง
ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอสอนผมลง ยูทูบ ก็ขอให้ ท่านทั้งสองอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ฉีดวัคซีนแล้วขอให้แข็งแรงเหมือนเดิมเฮงๆรวยๆนะครับตัวนี้ ตัวนี้มันยาวไปใช่ไหมหวีลงมาดิ แต่พอยเลยยกพอยเลย ยกหวีช้อนขึ้น พอยเลย นะยาวพอยเลย ปล่อยลงดู นั่นแหละ ดิฟเดี๋ยวนี้ดิฟเข้าไปเลยไม่ต้องยกดิฟเลย น้อยไป ปล่อย โอเคไหม
ค่ะ
กล้าที่จะทำ ต้องกล้าที่จะทำ มันซอฟลงหน่อยเอา หวีจับหวีมือซ้ายนั่นแหละ นั่นแหละรีบเข้าไป เออนั่นแหละ มันเป็นเทคนิค ให้มันซอฟอะโดยที่ไม่ต้องใช้ฟันปลาถูกไหม
ค่ะ
เราลงเทคนิคเฉพาะจุดไปเลยครับรอบหัวเลยค่ะรอบหัวเลยขยับไป ตัวไหนนาเธอดีฟเข้าไปเลย นั่นแหละดีฟไปเลย เออนั่นแหละดีฟไปเลย นั่นแหละ ทำไปเลย ตรงไหนไม่มีก็ข้ามตรงไหนอยากจะทำก็ทำ ตรงไหนมีก็ทำเลย
บางแล้วอาจารย์
ตัดเลย บางแล้วก็ส่งแขกกลับบ้านเลยจ้ะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ลาไปก่อน มีช่างวันนนทบุรี อาจารย์วิราชปาจีนแล้วก็ อาจารย์ลิต้าหนองคาย มาร่วมออกหน่วยด้วยนะครับ วัดหนองใหญ่ก็มีที่จอดรถสะดวกสบายครับห้องน้ำสะอาดนะ มีที่นะครับสะเดาะเคราะห์นะครับแล้วก็อะไร ที่ปล่อยปลาด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ